ตอนขุดเหมืองในมายคราฟ
ทุกคนวันนี้จะต้องขุดเหมืองมายคราฟทั้งหมดสิบเจ็ดหลุมมีแร่มีของรางวัลซ่อนอยู่พร้อมยัง
นี่ปื้มพี่ปื้มมีดาบ
เอาเราใช้ pickaxe นะครับทุกคน
นี่
โลกมายคราฟเราต้องใช้ pickaxe ในการขุดเหมืองว้าวสามารถเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ
หนึ่งสองเริ่มได้
น้องโปรดเริ่มค่ะได้ครับอ้าว ในนี้มีสมบัติกับแร่ซ่อนอยู่นะครับเปิมเลือกหลุมแรกหลุมนี้นะครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วสีแดงๆแร่อะไรครับ
เจอแล้ว และ
แร่อะไรครับ
ไม่รู้
เอามือมือช่วยได้ครับมือช่วยได้ครับ ขุดแรงเกินไป pickaxe พังนะครับ
ขอนี้ได้ไหม
ขอมือช่วยได้นะครับ โอ้โอ้ เห็นแล้วเอามือล้วงได้เลยครับอ้าวเห็นแล้วมือล้วงได้เลย ออกมาแล้วยังไม่ออกยากมาก คุยอย่างนี้คุยอย่างนี้ นี่พอสอนครับ
เอ๊ะ
คุณอาทิตย์ขอสอน คุณอาทิตย์จะสอนเฮ้ย เฮ้ยทำไมแร่ชิ้นนี้ใหญ่จังเลย แร่เพชรหรือเปล่าครับ เฮ้ยน้องโบเจอแล้วเฮ้ยลาวาลาวาเฮ้ยเราไม่ครับเราไม่ชอบลาวามือไม้น้องโปเจอแร่ลาวาหนึ่งก้อนแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่ปื้มเจออะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้จำไว้นะของตัวเองนะ
เฮ้ยพ่อซื้อใหม่เหรอ
<laughs> เจอแล้วพี่ปื้มเจอของรางวัลแล้วเป็นพ่อมดเหรอเนี่ยใช่พ่อมดไหมครับ พ่อมดมายคราฟมุ้ยเอาแล้วครับน้องโปรด น้องโปรดก้อนแรกเจอลาวาน้องโปรดก้อนสองอุ้ยน้องโปรดเจอลาวาอีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> น้องโปรดเจอลาวาอีกก้อนหนึ่งแล้วร้อนมือร้อนมือ เพิ่ม หลุมที่สองพี่ปื้มจะเจออะไรครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอแล้วแร่อะไรครับ
ไม่รู้
นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
ไม่รู้อ่ะเพิ่งไม่รู้จัก
ไม่รู้จักชื่อเพื่อนๆรู้บอกเราด้วยนะ พี่ปื้มขุดหลุมสี่แล้วน้องโปรดยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวละ
พี่ปื้มเจออีกแล้ว แร่อะไรครับเฮ้ย
ได้เพชร
เฮ้ยสีเขียวเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเพชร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 
เฮ้ย diamond เหรอ diamond เฮ้ยพี่ปื้มเจอแร่ diamond เฮ้ยพี่ปื้มน้องโปรดเจอเหมือนกันเลยแร่สีชมพู ไม่ใช่หินใช่ไหมครับอันเนี้ย
ไหนอ่ะ
ไหนหลุมไหน
อันอันนี้อ่ะ
มีเยอะเลยครับมีสิบเจ็ดหลุมครับเฮ้ยพี่ปื้มเจอแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยพี่ปื้มเจออีกแล้วอุ้ยแร่อะไรสีทองแร่โกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แร่ทองแร่ทอง เฮ้ย เฮ้ย แร่ทองหรือเปล่า เหมือนเป็นแร่ทองเลยอะ
เดี๋ยวเหมือนเพื่อนอันนี้เลย
ผึ้งเหรอ รังผึ้งเหรอ
อันไหนที่นะบอกและตอนและตอน
redstone พี่ปื้มเจอ redstone แล้ว
อันนี้ขอน้ำเปิด
ต่อไปครับน้องโปรดหลุมไหน หลุมนี้ขุดไปแล้วหรือเปล่า หลุมนี้เหมือนจะขุดไปแล้ว นี่หลุมนี้ไหมหลุมนี้ไหม
แบบนี้
เอาลองดูครับ
ไม่เอา
เฮ้ยพี่ปื้ม
อันอันนี้ไม่รู้จัก
ขนขนแกะหรือเปล่าสีชมพู เฮ้ยน้องโปรดเจออะไรเฮ้ย
สเกเลตัน
น้องโปรดเจอ skeleton
เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เราจะมาย่ำนะครับตรงนั้นมีหลุมตรงนั้นไม่มีหลุมหรือเปล่า
โอ้เจอ
น้องโปเจออีกแล้วโอ้ โอ้ยน้องโปเจอผึ้งน้องโปเจอผึ้ง
ขึ้น
เอาแล้วครับนี่คือของรางวัลจาก Minecraft Movie นะครับเพื่อนๆน้องโปได้
อันนี้คนโปรดเหรอ
skeleton กับผึ้งนะครับ
นี่เหรอ
อ่า
อ่ะเอา
เฮ้ยพี่ปุ้มเจอแล้วหนึ่งก้อนเมื่อกี้อะไรอะเขียวๆอะ ใช่ป่ะไม่ใช่นี่นะ
ไม่เกี่ยวเลย
หลุมนี้ขุดไปยัง
ไม่มี
แล้วพ่อไม่ขุดเยอะปานนั้นนะ มีใครเจออีกไหมครับตรงไหนมีหลุมอีกครับเฮ้ยพี่ปุ้มเจออีกแล้ว
คนได้คนอีกแล้ว
ก้อน ขนสีชมพูอีกแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่ปุ้มเจออีกแล้วสีเขียว
เอ้ย เฉียว
กรีนเหรอหญ้าเหรอก้อนหญ้านะครับเหมือนจะเป็นก้อนหญ้า creeper นะครับ
ลองลองเดินดูได้ไหมครับ กินด้วย
เป็นก้อนหญ้า creeper หรือเปล่าครับ
อ่ะอันนี้ของพี่ปื้มอันนี้ของน้ำพวกกัน
ไม่ creeper มันได้ซ้ำไม่ได้
วันนี้เราขุดแร่ได้ครบแล้วนะครับ แร่ที่เราหาไม่เจอนะครับตอนนี้ นี่ครับ redstone หนึ่งก้อนนะครับ
นี่ได้แล้ว
โอ้
พ่อมด
พ่อมดจริงๆด้วยอุ้ยผึ้งผึ้ง minecraft อุ้ย
เฮ้ยแต่ว่าขยับได้
โอ้ skeleton ขยับได้ไหม
ได้
เฮ้ยขยับหัวกลางแขนได้ทำไมไม่มีธนูอะ skeleton ทำไมไม่มีธนูครับเพื่อนๆเฮ้ยพี่ปื้มเป็นคิ้วอะ
ไม่ไม่ดู
ไม่ให้ดูอะไหนขอดูผึ้งกลางปีกหน่อยครับ นี่นี
เฮ้ย ลามะลามะ
่ เฮ้ยลามาอยู่ด้านในนี่ล่ะพ่อมดขยับได้ไหมเฮ้ยยกแขนได้ด้วยเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูอยู่เราอยู่ใช่ไหม นี่ฉันชื่อพ่อมดนะ นี่เขามีสติกเกอร์อยู่ด้านในด้วยนะ
ไหน
สำหรับคนที่ชอบ
เพื่อนสตีฟ
ใครคือเพื่อนสตีฟครับ
ที่เขาที่เขาฟังที่สตีฟพูดลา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 วาที่เขายืนอ่ะ
อ๋อ lava chicken ใช่ไหมนี่คือเพื่อนของสตีฟเหรอเขาถืออะไรอ่ะหน้าไม้เหรอหรือว่า pickaxe ครับ
pickaxe
ถือ pickaxe ด้วยนี่
นี
นี่เขาได้สติกเกอร์ด้วยนะครับ
่
รู้ไหมครับอันนี้คือชุดต่ออะไรครับ
ดับเบิลเดี๋ยวดับเบิล
ชุดต่อจากวันนั้นที่เราได้ทั้งหมดห้ากล่องไง
เดี๋ยวดับเบิลอย่าอย่าแอบ
เฮ้ยน้องโปรดเอาอะไรไปซ่อนนะครับเพื่อนๆน้องโปรดไม่ให้ดูด้วยนะครับ
ลาวาก็มี
โอ้ลามะก็มีสติกเกอร์เหมือนกันที่ได้เป็นกล่องนี้เราจะได้สติกเกอร์มาแปะด้วยนะครับนี่
น่ารักอ่ะ
ของรางวัลจาก Minecraft Movie เอ
เย้ ไปล้างมาแล้ว
เอาไปล้างอ๋อโดนทรายใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ลามะอยู่กับอะไรครับโอ้อยู่กับอันนี้ใช่ไหมครับนี่เพื่อนๆ
ขึ้นขึ้นเอาไปล้าง
นี เราจะทำเป็นเมืองมายคราฟนะครับ
พี่ขอลามาก่อน
นี่วันหลังมาเล่นทรายอย่าลืมนะครับ ขุดแร่เราขึ้นมาด้วยนะแร่เราหายไปทั้งหมดสี่ก้อนนะ นี่ผึ้งอุ้ยผึ้งต่อยลามะ <laughs> เอ้าอันนี้ไม่มีฐานเขาเหรอ
ไม่มี
พ่อมดอ่ะ เอ้
ไม่มี แต่เราอยู่ด้วยกันได้
skeleton เฮ้ย skeleton ตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆอยากรู้ว่า เพื่อนของสตีฟชื่อว่าอะไรครับ
ไม่รู้จัก
ลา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 วะชาชาชิชิเกิน
ไม่ใช่
<laughs> นี่ผึ้งนี่ผึ้งกลางปีกเดี๋ยวรอชุดเก่าสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะรวม
นี่เดี๋ยว
เป็นเมืองเดียวกันน้องโปรดไปล้างทรายที่มือออกก่อนนะครับเรามาเล่นกันครับต่อกันครับต่อกันครับ เราจะต่อเมือง minecraft นะครับนี่คือของขวัญจาก Happy Meal ครบเซตเลยนะครับสิบตัวนะครับ
Happy New Year Happy New Year
นี่
เวลา
มีแกะตัวใหญ่แกะตัวใหญ่ก็ กระดิกหูอ้าปากได้นะครับ
เหลืออีกอันหนึ่ง
อ่าเหลือ creeper ตัวใหญ่แม่ยังหาไม่เจอนะครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เกินไป
ด้วย
นี่คือ creeper ในกล่อง Happy Meal นี่ skeleton ไม่มีฐานสำหรับเขาอ่ะ
เราก็อยู่กับเพื่อนก็ได้
อยู่กับเพื่อนก็ได้เหรอ
สปีน่า
นี่สตีฟสตีฟจะอยู่ไหนครับสตีฟ
สตีฟไปอยู่กับ
สตีฟมันตัวเล็กๆอยู่หน้าเลยครับสตีฟ
เอ้ยสตีฟไปอยู่กับเพื่อนดิ
นี่ไหนเพื่อนสตีฟอยู่ไหนครับ
แต่เพื่อนสตีฟอยู่กับแกะ
อ๋อเพื่อนสตีฟเข้ามานี่เลยเพื่อนสตีฟอ่ะผึ้งหลบไปก่อนครับ เพื่อนเพื่อนสตีฟอยู่นี่แล้วกันครับได้ไหม
เอาได้ได้ได้
อ่า เอาแผ่นเหลืองใกล้ skeleton อ่า
สตีฟ เออ
โหใหญ่มากเราต้องมีตู้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยถึงจะใส่ได้ นี่สวยมาก
เอาแกะขึ้นมาข้างหน้าด้วย
โอ้แกะตัวใหญ่เลยครับ
เย้
อ้าวเต็มเมืองเต็มเมืองเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ชื่ออันนี้
อ้าว อันนี้อยู่ด้านหลังเลยอ้าวโอเคครับตอนนี้เรามา รู้จักชื่อแต่ละตัวครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีครับตัวนี้ชื่อว่า
แกะ
แกะชมพูนะครับถ้าเราจัดการเขาในเกม Minecraft เราจะได้ขนแกะสี
แล้วก็แล้วก็เนื้อ
ชมพู เนื้อด้วยใช่ไหมเนื้อแกะ คนนี้ล่ะชื่ออะไรครับก็ถือ pickaxe อยู่ คุณ
ละ
สตีฟคนนี้
พระสตีฟ
คุณลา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  <laughs> ไม่เราไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะเจออยู่ตอนกลางคืน
สเตเลตัน
skeleton คอยยิงธนูใส่เราใช่ไหม
แล้วก็พื้นแล้วก็พื้น
ตัวนี้
พื้น
พ่อไม่เคยเจอเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
จะอยู่ที่ต้นไม้เป็นรังถ้าเราไป ถ้าเราไปตีรังเขามันจะมันจะไล่ตาม ไล่ตาม
ต่อยเราเหรอ
ต่อยรถทีละ
ครึ่งหัวใจเหรอ
สามสามสี่
หัวใจเลย
สามสี่หัวใจ
โอ้เยอะมาก อันนี้เป็นแกะลูกแกะสีชมพูอันนี้ถ้าตีเราก็จะไม่ได้เนื้อและ ขนเลย
อันนี้ไม่ใช่พ่อมดมันเป็นแม่มด
อันนี้คือแม่มดเหรอ
ใช่มัน
ความเขาตีเราได้ไหมอ่ะ
ไม่เขาไม่ตีเขาจะเอาน้ำยาโยนใส่เราแบบ
เป็นขวดยาพิษเหรอ
เป็นขวดยาพิษแบบเราแบบถ้าถ้าเราโดนหลายขวดเราจะตายได้เลยนะ
โอ้ติดพิษนี่ ตัวนี้
ลามะถ้าเราไปตีมันมันจะ มันจะพ่นน้ำลายใส่
โอ้ นี่แต่ตัวนี้พ่อไม่ชอบเลยในโลกมายคราฟ
ระเบิดตู้มบ้านพังหมดเลยส
บ้านพัง
สร้างใหม่หมดเลย
ของเราก็ร่วงด้วยอ่ะ
ใช่
หลุมก็เป็นหลุมใหญ่
แล้วแล้วอยู่แล้วไปขุดเหมืองแล้วอยู่ใต้ดินแล้วโดนระเบิดตัวเนี้ยต้องไปเก็บของอีกตอนกลางคืนยิ่งไปไม่ได้อยู่มีซอมบี้อีก
และข้อเสียอย่างหนึ่งเขาไม่กลัวตอนกลางวันด้วยเขาอยู่ได้ทุกเวลาเลยใช่ปะเจ้าตัวนี้เนี่ยจัดการเราเสมอเลยอ่ะ
อันเนี้ยตอนเช้าแบบเดินออกมาตรง
เราเบื่อมากเลยอ่ะ
อ่านี่นี่นี่เดินเดินออกมาตรงนี้อ้า ร้อนโดนเผาเออ
ไฟไหม้อีอ่ะ
ไฟไหม้เลย
แต่เจ้า creeper นี่ไม่กลัวแสงแดดนะครับเพื่อนๆชมความสวยของ Minecraft Movie ที่เราสะสมได้ทั้งสิบแบบนะครับเพื่อนๆนี่
ตีน่า
นี่ มีเซอร์วันนี้เราก็เซอร์ไพรส์พี่ปื้มน้องโปรดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆกว่าจะหามาสะสมครบได้นี่
ยาก
ยากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าโอเค วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เยอะๆด้วย
บ๊ายบาย